ขออภัยนะครับที่ไม่ได้ถ่าย 102 เพราะว่าเพิ่งตื่นนะครับ ตื่นมาอีกทีนึง 102 ออกชุมแสงไปแล้ว สถานะตามเวลานะครับ ไม่เป็นไร เมื่อวานก็ถ่ายให้นะครับ 102 ใครอยากดูเข้าไปดูเลย โอเคมาแล้วฮะ 402 เข้ามาอย่างไวเลยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงเพื่อลงจากขบวนรถ
นี่นะครับ รถท้องถิ่น 402 พิษณุโลกลพบุรีนะครับ
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมาทางรถให้เป็นที่เรียบร้อย ขบวนรถที่จะ
นี่นะฮะ
ขบวนรถ
รถท้องถิ่นที่ตามหลัง 102 นะครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางพิษณุโลกปลายทางสถานีลพบุรี
แล้วก็จะถูกรถด่วนพิเศษที่ 8แซงนะครับ แซงทั้ง 102 และ 402 เลย
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่จะโปรดนำสิ่งของสัมภาระขึ้นขบวนรถเป็นที่เรียบร้อย
รถเสียเวลามาไม่เยอะครับ เลขเดี่ยว
ขบวนรถที่ออกจากสถานีชุมแสงจะไป
จอด ทุกสถานีนะครับ
รับส่งผู้โดยสารที่สถานี คลองปฐมนะครับ เป็นขบวนรถที่ปางปฐมจากสถานีสถานีต่อไปตามลำดับ
โอเค ไปสวยงามฮะ 402 เมื่อวานผมลงคลิป 102 ไว้นะครับ ใครที่จะดูไปดูของเก่าก่อนนะครับนะ วันนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับ ขอโทษที